ค่ะงาน Dream Dreams and Musical นะคะ ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะแทนว่า DM The Charity เนาะสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็เป็นการเป็นละครการกุศลนะคะ ที่รวบรวมเด็กที่มีพลังใจรักที่จะทำความดีเป็นจิตอาสา ซึ่งนำทีมโดยคุณนุ่นนะคะ
ครับผม
ก็โดยกลุ่มพลังเล็กๆของพวกเรานะคะ ปีนี้ก็ได้พี่ๆศิลปินมาร่วมผนึกกำลังนะคะ ในการส่งต่อความสุขให้กับทุกๆท่านที่ได้มาเสพงานของเราในปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีความพิเศษหลากหลายอย่างเลย นอกจากเรื่องของละครเวทีแล้วเราก็มี exhibition ที่อยากจะส่งต่อเรื่องของความสุขครับให้กับทุกๆคนในสถานการณ์ที่ตอนนี้หลายๆคนกำลังเครียดอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะ
จากทาง Mega Max ครับผม
ใช่แล้วนี่ฮะ
ก็ นี่ครับผมทาง Exhibition ที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้เลย และในส่วนที่สองก็คือส่วนของจิตอาสาด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
สำหรับรุ่นที่หนึ่งของเราก็คือ
น้องๆยุวชน
ยุวทูตจิต
อยู่ว่า
ยุวทูตจิตอาสาเยาวชนไทยรุ่นที่หนึ่งค่ะ
อาสา
ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราให้น้องๆนะคะ กลุ่มพลังเล็กๆได้มาร่วมทำจิตอาสาอย่างเต็มตัวสำหรับในปีนี้
ครับผมและส่วนสุดท้ายของงานก็จะเป็นคือพวกเราเลยครับผมในงานของ
ละคร
ละครเวทีครับผมที่จะเล่นในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับผมเป็นละครที่แน่นอนว่าเกี่ยวเนื่องกับสิ่งนี้ครับที่อยู่บนตัวของเราความสุขจะมีความหมายก็ต่อเมื่อได้แบ่งปันละครในนี้แอบ
ครับ
spoil เบาๆว่าเป็นหนึ่งในส่วนของชีวิตของทุกคนเลย
ต้องนะครับเลยเป็นการ healing เรื่องของผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วยและที่สำคัญคุณผู้ชมครับเสื้อตัวเนี้ยอย่างที่เราใส่กันอยู่แบบนี้ครับช่วยกันอุดหนุนกันได้นะ
ใช่
จะได้เอาไปส่วนหนึ่งครับรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ เราจะไปมอบให้กับศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชกันด้วยครับ
ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official at D M The Charity นะคะ หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะ ที่ที่ ไลน์ แอดแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Dreams and Musical The Charity ค่ะ
เนี่ยฝากกลุ่มพลังเล็กๆด้วยนะครับผม ดี เอ็ม The Charity รุ่นที่
ฝากด้วยนะคะ
สิบสี่ นะครับขอบคุณครับ
ร่วมกันทำบุญเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ